มาแล้วจ้าตารางงานเนาะตารางงานเดือนหน้าทุกคนแต่เห็นของน้องนุกก่อนของน้องปายยังไม่ได้ลงนะคะ เท่าที่ดูนะ คอนคู่4งาน อีเวนต์งานหนึ่งเป็น5วันเกิดยังไม่นับวันเกิดไม่รู้จะไปหรือเปล่า21แต่คิดว่าไม่น่าพลาด ก็เป็น6เนาะ ดูสิทุกคน งานคู่เยอะอยู่นะปังอยู่นะ งานคู่ตั้ง 4-5 งานนะ อีเวนต์อีกเนาะอีเวนต์คู่วันที่4นี้จ้า ที่เดอะมอลล์บางกะปิแล้วเมื่อคืนนี้เอาคอนเสิร์ตมาให้ดูอีกจ้า คนโก้ที่ต่างประเทศหล่อมาก สนุกมากคนเยอะมากส่งท้ายต่างประเทศค่ะเธอก็จะได้กลับแล้วกลับประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละ กลับมาถึงปุ๊บก็งานคู่เลยค่ะงานอีเวนต์น้องนุกมีอีเวนต์แล้วก็มีคอนเสิร์ตน้องปายก็น่าจะถ้าบุ๋มจำไม่ผิดก็มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเหมือนกันนะเดี่ยวเดี่ยวทั้งคู่ค่ะ เสร็จอีเวนต์แล้วก็ไป งานเดี่ยวเลยเนาะ ปังมากธนดลหล่อมากคือเอาจริงๆนะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เหอะ ดูคอนไปลุ้นไปอ่ะกลัวลูกชายโดนจกอ่ะ น่ารัก PFC น่ารักอันนี้ไม่ได้ว่านะคะคือแบบก็อย่างว่าเลยเนาะ ลุ้นค่ะลุ้นกับลูกชาย
มาดามคนไหนโสดเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ใช่คนเยอะมากเลยยืนข้างหน้าไม่ได้เลยแกวันนี้
นิดหน่อยคุณจะทำให้เราได้รู้สึกว่านิดหน่อยจะทำให้คิดว่าจะยังไม่บ่อยไม่ขอหน่อยความรู้สึกเงาคุณมาต้องการเป็นเสียงคือเราชอบเจ๊ไอ้โก้หน่อยฉันจะไม่เคยจะไม่เคยต้องหน่อยแต่จะมีอะไรจะทำอย่างนั้นจะเดินไปให้บ้านเป้าหมาย
บังทุกคนบัง โอเค อ๋อป๊อปมันมาเอาไม้ออกให้นะทุกคน แต่ว่าวันนี้เวทีมืดทุกคนไฟน้อย
มาเรียกเข้ามาดิเลย มาดามคนสวยจ๋า ค่ำคืนนี้อยากให้ทุกคน enjoy ให้ถึงที่สุดนะจ๊ะ ใครมากับผัวเต็มที่เต็มที่ เดี๋ยวส่วนช่วงขออนุญาตฝากผลงานเพลงตัวเองช่วงแรกแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาโยกย้ายใส่เอไม่ว่าจะเป็นหมอลำแล้วเลย ทุกอย่างจ้ะ ลูกบอกไม่คิดว่าสิได้เจอน้ำตาเดิน
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคอนนาทุกคน
หากแค่แม่แท้ที่หากเป็นแบบได้เห็นว่าโอ้ยหัวใจอ่านจอเสียว่า ได้ไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบอกทำให้เจ้ามีวันจงจริงใจ ให้ดีบอก
ตอนนี้ที่นี่ 22:42 นะคะ
ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจรักแท้ใช่งานยกใจมา โลกของอียังไม่เป็นแต่หากไว้เป็นเรือแผนมีแฟนเราบอกแค่แต่ไอ้มาเจ้าแห้งหูบอก จุดแม่ผู้งามรู้บ้างแดงกันเป็นคือที่แท้น้องที่รักจะบอกทำได้อยากขอเมานะ อยากเดินจูงมือคงแขนไปใส่น้ำใส่น้ำกันมองทางพอที่ห้องเก่าแรงบอกขาดเลยสักว่า ที่ว่าจังไหนฉันได้จะขอเกี่ยวก่อนคุณงามสัญญาที่ดูแลเจ้าจนวันตายยกมือขึ้นมาพร้อมมาด้วยกันพี่น้องไอ้มา
ทุกคนมืดไหมอะทางบ้านอะเวทีมันมืดมากเลยนะ ไฟมันไม่มีเลยอะวันเนี้ย
หายังไง หายังไง วางนกหาเด้อ ว้าว เป็นไปได้ไหม ที่สองเราขอกันสัญญาบ่ทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจรักแท้ชนะยกใจ ว้าว แล้วคนอียังมาเป็นเธอหากไว้เป็นเธอแพ้มีแฟนเราบอกแค่แต่ไอ้มาเจอแห้งหูบอ จุกแม่ผู้งามรู้บ้างแดงกับเด็กใจที่เธอน้องที่รักอย่าบอกทำได้อยากขอเว่านะ อยากเดินจูงมือคงแขนไปใส่มาใส่นั่นกันมองทางแต่ที่ห้องเราเล่นบอกขาดเลยสักวัน ที่ว่าจึงได้ฉันได้ที่ขอเกี่ยวคนคนงามสัญญาที่เราเจ้าจนว่าเท่าตายยกได้มาอยากคนอียังเอ้าบึ้งกับบึ้งมา
อ๋อไม่
อยากเดินจูงมือคงแขนไปใส่มาใส่นั่นกันบอกทางที่พอที่ห้องเราแรงบอกขาดเลยสักวัน
มัน มีฝรั่งมึงมันมาเดินมามันบอกว่าให้ฉันอะออกไปแก
ที่ว่าจึงได้ฉันได้ที่ขอเพียงคนคนงามสัญญาที่เราเจ้าจนว่า
ใช่ พี่ป๊อปต้องมาบอกว่าฉันมาด้วยกัน
ตาย ที่ว่าจึงได้ฉันได้ที่ขอมาเป็นแฟนแก่ตายังไม่ไป
ยาย ใช่ยายไปตามไปเห็นสีมาเร็วเมื่อวานนางงองแงแล้วน่ะ
หา ไป เอาเถอะ